ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สี่ ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่น ก็ขอแจ้งให้ทราบ ว่ารายการนี้เป็นรายการหนีบาป คือปฏิบัติตนหนีนรกหนีเปรตหนีอสุรกายหนีสัตว์เดรัจฉาน เพื่อทำตนเป็นคนขี้ขลาด ไม่ยอมต่อสู้กับนรก ไม่ยอมต่อสู้กับความเป็นเปรต ไม่ยอมต่อสู้ความเป็นอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน มีอารมณ์ต่อสู้ฝ่ายเดียวคืออย่างต่ำเป็นมนุษย์ อย่างกลางนิดหน่อยเป็นเทวดา อย่างกลางสูงขึ้นไปหน่อยเป็นพรหมอย่างสูงสุดไปนิพพาน เราต่อสู้กันแค่นี้ ยอมแพ้นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไปอวดเก่งกับแกเข้า ความสุขของเราไม่มี มีทางเดียวคือว่าแกทำให้ลงนรกฝ่ายเดียว ก็รวมความว่าการปฏิบัติในช่วงนี้เราปฏิบัติเพื่อหนีนรกกัน การที่จะปฏิบัติหนีนรกมันมีได้หลายแบบหลายใน การหนีนรกชั่วคราวนั้นไม่ดี ชาตินี้ไม่ลงนรก แต่เกิดใหม่ๆชาติต่อไปลงนรกอันนี้ไม่ดีเราไม่เอา เอาประเภทไม่ลงนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานตลอดกาลตลอดสมัย ถ้าบังเอิญจะต้องเกิดขึ้นมาเมื่อไรเมื่อนั้นไม่ยอมลงอบายภูมิทั้งสี่แน่ การที่จะพ้นได้แน่นอนก็ต้องปฏิบัติตามกระแสคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าถ้าต้องการไม่ลงนรก ให้ตัดสังโยชน์ทั้งสามรายการให้พ้นไปจากใจ สังโยชน์ทั้งสามรายการก็คือหนึ่งสกายทิฏฐิ เอาอย่างเบื้องต้นไม่ใช่อย่างกลางและอย่างปลาย เอาอย่างง่ายๆเพราะเป็นบทโคสุขวิปัสสโก คือนึกว่าเขานึกว่าจะต้องไม่ตายนี่เราไม่เอาสกายทิฏฐิคิดว่าไม่ตายแต่ความจริงมันต้องตาย เรามีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้จะต้องตาย มันจะตายเมื่อไรเรายืนยันไม่ได้พร้อมไว้ว่าเผื่อจะตายวันนี้ สองวิจิกิจฉา สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าของพระธรรมของพระอริยสงฆ์อันนี้เราไม่เอา เราจะฝืนไม่ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ ข้อที่สามศีลปตปรามาส เขาถือศีลกระผุบกระโผล่เป็นศีลหัวเต่าหัวกระผุบเข้าผุบออกอันนี้เราไม่เอา เราจะยอมรับนับถือและปฏิบัติบัตรศีลได้ครบทุกข้อทุกประการ ฆราวาสก็มีศีลห้าเป็นต้น ถ้าแถมกำหนด10ได้หน่อยจะมีความสุขมาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะต้องตายวันนี้ไว้เสมอ ตั้งใจทำให้ดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ และปฏิบัติตรงในศีลนี้ครบถ้วนทุกประการอย่างนี้ ทุกคนปฏิบัติได้อย่างนี้จะตายในชาติไหนก็ตามคำว่าอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นไม่ไปแน่นอน ฉะนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรทุกท่านที่รับฟังอยู่เวลานี้ ขอได้โปรดถ้าต้องการไม่ลงนรกก็ปฏิบัติไม่ยาก ก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ตายคราวนี้หรือคราวไหนก็ตามเราไม่ยอมไปอบายภูมิ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจและปัญญา ตั้งใจรักษาศีลห้าให้ครบถ้วน ถ้าจะมีความสุขจริงๆรักษากำหนด10ครบถ้วนโดยจะมีความสุขมากเป็นคนสวยมาก ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบ จะมีทั้งความสุขในชาตินี้และชาติหน้า ก็เป็นการปฏิบัติหนีนรกก็พูดกันไว้แค่นี้ สำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงอารมณ์คิดฟุ้ง เมื่อตอนที่สามพูดถึงฟุ้งฟุ้งแล้วก็ลงนรกเป็นการฟุ้งของคนดี คนดีฟุ้งลงนรกไป คือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีทำดีคิดดี มาตลอดเวลาแต่เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งมาตอนปลายมาคิดไม่ดีนิดเดียว ศีลก็ไม่ขาด จะปรามาสในพระไตรสรณาคมก็ไม่มี และมีความเคารพสามีเหมือนบิดายังลงนรกไปได้ วันนี้เอาใหม่ มาแก้ตัวกันใหม่ เมื่อตอนที่สามก็เรื่องของผู้หญิงย่องลงนรกเดี๋ยวเดียว7 วัน หลังจากนั้นเธอก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกให้ความดีมีมาก ความชั่วนิดหนึ่งก็ลงนรกนิดหนึ่ง แต่ความดีมีมากก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าใช้เวลามาก วันนี้ก็มาคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทแล้วตอนที่สี่นี่นะ อันนี้มันตอนที่สี่ มาคุยกันถึงว่าคนที่คิด ฟุ้ง คำว่าคิดฟุ้งในนี่ที่เขาคิดดีคิดอยากเป็นนางฟ้า หรือคิดอยากเป็นเมียของเทวดาก็แล้วกัน แต่ว่าท่านผู้นี้ก็ทำดี เมื่อทำดีแล้วก็คิดดีคิดทางเดียว อยากจะเป็นเมียของเทวดาเอ๊ะ นี่ญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งอยู่นี่ที่เป็นสตรี เคยคิดบ้างไหมว่าอยากจะเป็นภรรยาของเทวดาคนใดคนหนึ่ง ทุกคนมองยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าอยากจะไปนิพพาน อย่าลืมว่าเวลาที่พูดเนี่ยไม่ใช่บันทึกเสียงอย่างเดียว ที่นั่งคุยกัน คุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัท แล้วก็มองดูเวลา ถ้าครบ30 นาทีก็สรุปที เพราะว่าเอาเวลาบันทึกเสียงจริงๆมันก็ไม่มี ก็ต้องทำกันแบบนี้แหละก็คุยกันไปคุยกันมาแต่อย่าคุยเร็วเกินไปอย่างคุยธรรมดา นี่คนที่เขาฟังเสียงทางวิทยุทางเทปจะฟังไม่รู้เรื่อง ก็ต้องพูดเป็นจังหวะจากโคนแบบนี้ บุคคลคนนี้พระพุทธเจ้าทรงยืนยัน ชื่อจริงๆก็ไม่รู้จักเหมือนกัน รู้จักแต่ชื่อตามปฏิปทาของเธอ คือการปฏิบัติของเธอแบบไหนเขาสมมติชื่อแบบนั้น เขาให้ชื่อตามบาลีว่าปฏิปูชิกา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าหญิงบูชาผัวปฏินี่ก็แปลว่าผัวปูชิกานี่แปลว่าการบูชา แปลตามบาลีว่าหญิงบูชาผัว เข้าใจว่าชื่อนี้พ่อแม่ ไม่เคยตั้งมาตั้งแต่เด็ก เกิดมาแล้วตั้งชื่ออีหนูเองชื่อว่าคนเป็นแม่เป็นหญิงบูชาผัวนะอันนี้ไม่มีใครเขาตั้ง ต้องตั้งตามสัญลักษณ์ของเธอที่แสดงออก เนื้อความในบาลีเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เวลานั้นก็มีสาวิกาขององค์สมเด็จพระบรมครู คำว่าสาวิกานี่คือสาวกผู้หญิง สาวกผู้ชายก็เรียกว่าสาวก็เรียกว่าสาวโก สาวก ถ้าผู้หญิงก็สาวิกา ก็มาสาวกหรือสาวิกาก็ตาม ก็แปลว่าผู้รับฟังเหมือนกัน อย่าลืมนะ บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่นั่งที่นี่โปรดทราบ คำว่าสาวกที่ของพระพุทธเจ้าจะเป็นผู้หญิงก็ตามจะเป็นผู้ชายก็ตาม คำว่าสาวกนี่แปลว่าผู้รับฟัง พระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วว่าอัคขาตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้น บอกแล้วเธอจะทำตามหรือไม่ทำตามเป็นหน้าที่ของเธอ ทีนี้เราทำยังไงสาวกรับฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม ผู้หญิงคนนี้มีนามมีฐานะเป็นสาวิกาคือผู้รับฟังพระพุทธเจ้าเหมือนกัน หลังจากเกิดมาแล้ว อายุเท่าไรบาลีบอกไว้หรือเปล่าจำไม่ได้ ญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งฟัง ก็จงอย่าคิดว่าอาตมานี่เป็นผู้วิเศษวิโสมากเกินไป ความจริงไม่มีอะไรวิเศษ ที่นำมาพูดนี่ก็นำเอาด้วยความตามพระบาลีที่พระเจ้าทรงสอนมาพูดเท่านั้น ไม่ใช่ความรู้ความสามารถของตัวเอง และบางครั้งบางคราวก็ไม่ใช่บางครั้งอาจจะเป็นมากครั้ง ก็จำไม่ได้ครบถ้วนอย่างเมืองพาราณสีตอนที่สามนึกไม่ออกไปเฉยๆคราวนี้ก็นึกไม่ออกว่าปฏิปูชิกานี่ เกิดมาอายุเท่าไรแต่งงาน ก็จำไม่ได้เหมือนกัน ในชาติก่อนโน้นเธอแต่งงานแล้วทำบุญอะไรไว้บ้างก็ไม่ทราบอีกเหมือนกัน ตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นภรรยาของมาลาภาลีเทพบุตร มาลาภาลีเทพบุตรนี่ท่านอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยเขามีอายุ 1,000 ปีทิพย์ อย่าลืมว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่ มีอายุ1,000 ปีทิพย์เป็นอายุไข แต่ว่าเทียบกับเมืองมนุษย์100 ปีของเราเป็น1 วันของดาวดึงส์เทวโลก30 วันเป็น1 เดือน12 เดือนเป็น1 ปีของเขา วันของเขานะ100 ปีของเราเป็น1 วัน แล้วก็เอา30 คูณก็เป็น 3,000 ปีของเราเป็น1 วัน ขอโทษมันจะเลอะเทอะซะแล้ว เอา100 ปีของเราเป็น1 วันก็แล้วกัน ถ้า10 วันของเขา ก็เท่ากับ1,000 ปี30 วันของเขา1 เดือนก็เท่ากับ 3,000 ปีของเรา แล้วก็12 เดือนเป็น1 ปีเหมือนกัน วัดไปเถอะไม่กี่ปีมนุษย์ก็ตามใจอันนี้ไม่รู้เรื่อง ก็รวมความว่าเธอถึงกำหนดที่จะต้องจุติคือเคลื่อนจากความเป็นนางฟ้าอยู่ไม่ได้แล้วหมดบุญ จะต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์ วันนั้นก็เป็นการพอดี ที่ท่านมาลาภาลีเทพบุตร พาบริวารทั้งหมดแล้วพาภรรเมียไปด้วยขอโทษ พาภรรยาไปด้วย ไปเที่ยวสวนนันทวัน ขณะที่ไปเที่ยวสวนนันทวันอยู่นั่น ภรรยาที่เป็นนางฟ้าถึงเวลาจุติก็จุติลงมาเกิดคือตายจากความเป็นนางฟ้า ลงมาเกิดเป็นลูกมนุษย์ เมื่อลงมาเกิดเป็นลูกมนุษย์แล้วคลอดออกมาแล้วไม่ทราบว่ากี่ปี เป็นสาวแล้วไม่รู้อายุเท่าไหร่จำไม่ได้ในบาลีตอนนี้ เธอก็แต่งงาน แต่ว่าในสมัยนั้นนิยมบอกว่าอายุ16แต่งงาน ก็สมมติว่าเธออายุ16แต่งงานกันแล้วกันตอนอายุต้องสมมติแล้วเพราะว่าจำไม่ได้ ถ้าจะวิ่งเข้าไปหาหนังสือเวลานี้ญาติโยมก็จะรำคาญ ต่อมาเมื่อแต่งงานแล้วก็มีลูกอันนี้จำไม่ได้แน่นอน คิดว่าจะมีลูกประมาณ5 คน แล้วก็เธอก็อายุประมาณ50 ปีเศษนิดๆ50 ปีหน่อยๆไม่มาก ก็เข้าไปอยู่ในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระเจ้าทรงตรัสเวลานั้น ก็มีเมื่อฟังเทศจบเดียวก็ไม่ทราบว่าเป็นพระโสดาบันหรือเปล่าบาลีก็ไม่ได้บอกอีก ฟังเทศจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจบเดียวก็ มีความเลื่อมใส ออกจากบ้านลาผัวลาลูก ไปอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้า พอไปอยู่ในสำนักพระเจ้าปฏิบัติความดีใกล้พระสงฆ์ใกล้พระพุทธเจ้าอุดมไปด้วยธรรมะ ก็เกิดมีอารมณ์อย่างหนึ่งที่เรียกว่าอนาอตีตังสยาน ญาณถอยหลังไปในอดีต ก็ทราบตนเองว่าก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์ เราเป็นภรรยาของมาลาภาลีเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เวลานี้มาลาภาลีเทพบุตร ที่พาเรามาเที่ยวในสวนนันทวันยังไม่กลับถึงที่ยังไม่กลับบ้าน ยังเที่ยวกันอยู่ที่สวนนันทวัน เห็นว่าบรรดาแต่พุทธบริษัท ออกมาด้วยกันคนหนึ่งจุติคือตายจากความเป็นนางฟ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์มีสามีและมีบุตรธิดา อายุปาเข้าไป50 ปีเศษนิดๆแต่ว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมาเที่ยวกันในสวนนันทวันยังไม่กลับ ก็เรียกว่ายังไม่เต็มวัน เมื่อนางมีความรู้สึกอย่างนั้นว่าเคยเป็นภรรยาเขามาลาภาลีเทพบุตร เวลาทำบุญทุกอย่าง เมื่อจบแล้วเธอก็อธิษฐานว่าขอบุญบารมีที่บำเพ็ญเหล่านี้ จนบนดลบันดาลเมื่อเวลาข้าพเจ้าตาย ให้ไปได้เป็นไปเกิดในสำนักของสามี พูดเฉยๆนะ ว่าเมื่อข้าพเจ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วก็เกิดในสำนักของสามี ที่บอกว่าถ้าขอเกิดเป็นภรรยาก็มาลาภาลีเทพบุตรน่าก็จะมีเรื่อง ที่ยังมีก็คือว่าเรื่องเขาหาว่าบ้า นางก็มีความฉลาดบอกแต่เพียงว่าขอบุญบารมีส่วนนี้ จนบรรดาในข้าพเจ้าไปเกิดในสำนักของสามี บรรดาคนทั้งหลายและพระที่ฟังก็คิดว่าเธออยากจะกลับมาอยู่กับสามีใหม่ คือสามีคนเดิมที่เป็นมนุษย์ ตายไปแล้วอยากจะกลับมาอีกเข้าใจว่าสามีคงมีเสน่ห์ดีมาก ทำบุญครั้งไรภรรยาอยากกลับมาเกิดอยู่ด้วย ช่วยให้สามีที่เป็นมนุษย์มีความสุข ว่าไม่หนู ไม่หนูนี่มันดีจริงๆมีความรักเราเหลือเกินอยากจะกลับมาเป็นภรรยาเราใหม่ ด้วยความจริงเวลานี้เธอแก่แล้วตั้ง50 เศษ ถ้าว่าเอิญตายไปเวลานี้กลับมาเกิดใหม่เป็นสาววัยรุ่นอายุ12 13มาแต่งงานกับเราใหม่นี่มันจะเก๋ก็ปัจจุบันนี้มากเธออาจจะคิดอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ที่เป็นอย่างนี้ก็คนปากมากพูดไปเองอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แก่แล้วเนี่ยก็เลยอยากมีเมียสาวเป็นของธรรมดา ในการปฏิบัติวัฏฐากของพระในพระ เธอเต็มใจทำทุกอย่าง เวลาที่พระไปปฏิบัติจุดนี้ก็จัดน้ำใช้น้ำฉันปูอาสนะทุกอย่าง พระเสร็จก็ทำงานทุกอย่างเพื่อพระมีความสุข พระพุทธเจ้าเทศก็ตั้งใจฟังและปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนด้วยความเคารพ กำลังบุญมีมาก แต่ความจริงอยู่ใกล้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็น่าจะคิดว่าการตายคราวนี้อยากจะไปนิพพานแต่นางไม่เอาอย่างนั้น ย่องเป็นนึกว่าการตายคราวนี้ถ้าตายเมื่อไรขอไปเกิดในสำนักของสามี แล้วก็เป็นความจริง หลังจากเธอตายมาอายุ50 ปี 4 ปีเศษหน่อยๆตายจากคนปั๊บก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ไปถึงที่นั่นก็เป็นนางฟ้าสวยสดตามเดิม ความจริงได้บุญเพิ่มใหม่อาจจะสวยกว่าเก่าก็ได้เพราะอยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อขึ้นไปแล้วก็เข้าไปหาสามี ไปหามาลาภาลีเทพบุตร ท่านมาลาภาลีเทพบุตรเห็นเข้าก็ตกก็แปลกใจ ถามว่าภักกินิดูก่อนน้องหญิง นี่ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเนี่ยเธอหายไปไหนนะ ฉันมองไม่เห็นเธอเลยตั้งแต่เช้ายันเที่ยงโอ้โหบ้าก็ไป50 ปีเศษ หัวยังคลำกุกกักกุกกักคิดว่าเช้ายันเที่ยง นางฟ้าคือปฏิปูจิกาก็กราบเรียนให้ทราบ ว่าสามีข้าแต่นาย คำว่าสามีนี่เขาไม่ได้แปลว่าผัวนะ คำว่าผัวจริงๆตามภาษาบาลีเรียกปฏิ ให้ปอเป็ดตอเต่าสระอิ ปอเป็ดหรือปอปลา ปอเป็ดหรือปอปลาก็ตามปอก็แล้วกันแล้วก็ตอเต่าสระอิปฏิตัวนี้เขาแปลว่าผัว แต่สามีนี่เขาแปลว่านายหรือเจ้าของ อาจจะแปลอย่างอื่นอีกก็ได้แต่อาตมาก็เรียนมาน้อยเรื่องบาลี เธอถามเธอว่าตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเธอหายไปไหน เธอก็กราบเรียนให้ทราบตามความเป็นจริง ว่าความจริงตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงนี้ไม่ได้ไปไหน หมดบุญต้องจุติคือตายจากความเป็นนางฟ้าไปเกิดเป็นมนุษย์ มาลาภาลีที่โบสถ์ได้ฟังก็บอกดิเธอ อย่าล้อฉันเล่นนะ อะไรเธอจะไปเกิดเป็นมนุษย์ยังไง ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงโผล่กลับมาใหม่นี่มันเป็นตามเป็นความจริงไปไม่ได้ นางก็ยืนยันว่าจริงเจ้าค่ะ ฉันจุติคือตายจริงๆจากความเป็นนางฟ้าเพราะหมดบุญ หลังจากนั้นก็ไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นผู้หญิง แล้วก็แต่งงานมีลูก5 คนโดยประมาณนะจำบาลีไม่ได้ นิยมจะไปเปิดภาษาบาลีอ่านแล้วบอกมันไม่ตรงหาพระโกหกก็ไม่ได้โกหกก็จำไม่ได้ ประมาณว่ามีลูก5 คน อายุนี้50 ปีเศษแน่คงเศษไม่มาก แล้วก็หลังจากนั้นพบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคคือพระพุทธเจ้า ทำบุญกับท่านเวลาทำบุญอธิษฐานเขามาเกิดมาตายจากความเป็นคนมาเกิดในสำนักของท่าน วันนี้ฉันตายจากความเป็นคน และก็มาสู่สำนักของท่านตามที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ กับการทำบุญในองค์สำนักขององค์สมเด็จพระจอมไตร มาลาภาลีเทพบุตรท่านเป็นเทวดา ท่านมีร่างกายเป็นทิพย์ ท่านมีอารมณ์ใจเป็นทิพย์ คนที่เป็นเทวดาได้ต้องมีความดีสองอย่างประจำใจ คือหนึ่งหิริความละอายต่อความชั่วอายความชั่วไม่ยอมทำไม่ยอมทำความชั่วต้องต่อหน้าคนและลับหลังคน ไม่ว่าในสถานที่ใดทั้งหมดขึ้นชื่อความชั่วไม่ทำ โอตตัปปะเกรงกลัวผลความชั่วใจผลเป็นทุกข์ ในเมื่อคนจิตสะอาดแบบนั้นจิตใจก็เป็นทิพย์ร่างกายก็เป็นทิพย์ เมื่อปฏิภูจิกาพัญญาของท่านกล่าวอย่างนั้นท่านก็ใช้อารมณ์เป็นทิพย์ตรวจดูก็ทราบว่าเออจริงนะ ฉันก็เผลอไปนะ ไม่ได้สังเกตว่าเธอจะไปไหน ก็คิดว่ามีการรื่นเริงบันเทิงใจสนุกสนานลืมมาหาฉันตั้งแต่เช้ายันเที่ยง นี่เธอตายจากความเป็นเทวดาจริงๆไปเกิดเป็นคนเป็นมีสามีมีบุตรธิดาแล้วก็ตายกลับมาจริงๆท่านมาลาภาลีเทพบุตรก็ถามว่าเวลานี้มนุษย์มีอายุไขเท่าไหร่ คำว่าอายุไขนี่หมายว่าอายุถึงที่สุดแต่คนอาจจะเกินที่สุดไปหน่อยก็ได้ตายต่ำกว่าที่สุดก็ได้ครบที่สุดพอดีก็ได้เกินก็ได้ แต่ถือว่ามีความสำคัญในที่สุดของชีวิต ถามว่ามีอายุไขเท่าไหร่ นางก็ตอบว่าเวลานี้อายุมนุษย์มีอายุไข100 ปีเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเธอไปเกิดนี่มีอายุเท่าไหร่ นางก็ตอบว่าฉันมีอายุ50 ปีเศษนิดๆเจ้าค่ะ แต่วันนี้50 ปีเศษนิดๆที่นี่แค่เที่ยงวัน นี่ก็ถามว่ามนุษย์ที่มีอายุน้อยเท่านี้หรือท่านก็ลืมท่านเป็นเทวดาเช่นนาน ท่านมาลาภาลีเทพบุตรท่านเป็นเทวดาเช่นนานลืมอายุของมนุษย์ ลืมวันเดือนปีของมนุษย์ว่ามันสั้นเหลือเกิน นางก็ตอบว่านี่50 ปีเศษที่ก็เที่ยงวัน ท่านก็ถามว่ามนุษย์มันมีอายุน้อยอย่างนี้ มีความไม่ประมาทคือตั้งใจสร้างความดีและมีความประมาทอยู่มาก นางก็ตอบว่ามนุษย์ส่วนใหญ่มีความประมาท ไม่ค่อยจะตั้งใจทำความดีคิดว่าชีวิตของตัวนี้จะไม่ตาย มาลาภาลีเทพบุตรพอฟังท่านี้ไซก็สลดใจอย่างยิ่ง และในสุดเมื่อหมดวันเวลา ก็พากันกลับเข้าไปสู่วิมาน สำหรับในด้านเมืองมนุษย์บรรดาท่านพุทธบริษัท บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายฟังคำของนางปฏิปูชิกา เมื่อเสร็จจากการฟังเทศน์เสร็จจากการทำบุญ ก็ขออธิษฐานว่าขอ บุญกุศลนี้จงดลบันดาลให้ฉันไปเกิดในสำนักของสามีของฉัน เมื่อนางตายพระมีความรักเธอมาก ถึงบางองค์ที่เป็นปุถุชนถึงก็ร้องไห้ พระอริยเจ้าก็สลดใจที่ว่าความตายเป็นของธรรมดา แต่เสียดายเธอนิดนิดที่เธอทำกิจดีมากเลยแต่อดีมาก ต้องจากไปหาคนดีอย่างนี้ ได้ยากหน่อย ต่างคนต่างก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำหรับพระที่เป็นปุถุชน พระอริยเจ้าไม่สงสัย รู้เรื่องแล้ว แต่พระที่เป็นปุถุชนก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ถามว่านางปฏิปูชิกาตายแล้วไปเกิดที่ไหน สมเด็จพระจอมไตรก็บอกว่าไปเกิดตามที่เธอต้องการ เธออธิษฐานว่าเขาไปเกิดในสำนักของสามีเธอก็ไปเกิดในสำนักของสามี พระพวกนั้นทิ้งเวลาไว้นิดหน่อย คิดว่าถ้าคนเข้าท้องเวลานี้ยังไม่มีความรู้สึก พอเวลาเรื่องล่วงไปสัก 2-3 เดือนก็ไปบ้านของสามีของนางปฏิปูชิกา ถามว่าผู้หญิงที่นี่มีใครตั้งครรภ์บ้าง เมื่อบ้านนั้นเวลานั้นยังไม่มีใครมีท้องยังไม่มีใครจะมีลูก เขาตอบว่าไม่มีใครตั้งครรภ์เจ้าค่ะ ยิ่งกลับมาหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใหม่ บอกท่านบอกว่าเวลานี้ที่บ้านนั้นยังไม่มีใครตั้งครรภ์นางปฏิปูชิกายังไม่ไปเกิดแน่ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่เธอต้องการเกิดในสำนักสามีในความเป็นมนุษย์ เธอเป็นเมียของมาลาภาลีเทพบุตรก่อนจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ เวลานี้เธอไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกแล้ว นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท คนที่มีอารมณ์ฟุ้งที่ฟุ้งในด้านดีก็มี อย่างปฏิปูชิกานี่ฟุ้งขอไปเกิดในสำนักของสามี ถ้าอาการฟุ้งประเภทนี้ถ้าจะคิดกันไปก็ไปอธิษฐานบารมีนั่นเอง อธิษฐานบารมีก็ตั้งใจปักใจว่าขอทำบุญกุศลนี้ส่งไปที่นั่น กลัวความการตั้งใจได้คิดไว้และปักใจว่าที่ไหนได้ชอบใจที่ใด เมื่อคนตายแล้วเมื่อไรก็จะไปเกิดที่นั่นทันที เรื่องนี้นอกจากเรื่องของนางปฏิปูชิกาแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นต่อไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายฟังเรื่องเบาๆในตอนที่5ในตอนที่6ต่อไป สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจำต้องลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้เป็นสาวกองค์สมเด็จพระชินวรผู้รับฟังเวลานี้ทุกท่านสวัสดี